สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่ามาฝากอีกเช่นเคยครับ เป็นเรื่องของคนสมัยโบราณ ที่เล่ามารุ่นต่อรุ่นนะครับ สมัยนั้นบ้านเมืองเรายังมีเรื่องไสยศาสตร์ เร้นลับลี้ลับอีกมากมายที่รอพิสูจน์ แต่ก็ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นายเหมือนชอบออกไปส่องหนูตอนกลางคืนตลอด ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่นายเหมือนออกไปล่าหนูปกติ ที่ที่เขาส่องหนูนั้นไม่ได้ห่างไกลจากเถียงนาของชาวบ้านเท่าไหร่ ในขณะที่ส่องหนูอยู่นั้น เหมือนจึงได้เหลือกตามองไปเห็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่อยู่ในคอกวัวของชาวบ้าน ข้างๆเถียงนา ในขณะนั้นเหมือนกำลังคิดว่ามีโจรผู้ร้ายที่กำลังจะมาขโมยวัวของชาวบ้าน จึงได้เดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะไปดูให้เห็นกับตาว่า ไอ้โจรผู้ร้ายมันกำลังจะเอาวัวชาวบ้านไป แต่สิ่งที่เหมือนแปลกใจไอ้โจรคนนี้ มันมีกระด้งติดอยู่แขนทั้งสองข้าง หนำซ้ำใส่ชุดสบงผืนเดียว ไม่ใส่เสื้อผ้ารูปร่างสูงใหญ่ พอเหมือนเดินเข้าไปใกล้ๆ เบื้องหน้าของมันมีวัวตัวหนึ่งที่นอนตายอยู่ ตับไตไส้พุงของวัวตัวนั้น ได้กระจัดกระจายเต็มพื้นดิน เลือดไหลอาบตามใบไม้ กลิ่นสาบลอยฟุ้งมาทันที ซึ่งทำให้เหมือนรู้ทันทีว่า นั่นไม่ใช่โจรผู้ร้าย แต่มันเป็นผีกระหัง มือที่กำลังถือหัวใจของวัวอยู่นั้น และมีเลือดกำลังย้อยลงทีละหยด มันกำลังจะกินหัวใจของวัวแบบสยดสยอง ซึ่งเหมือนเห็นตกใจแทบทำอะไรไม่ถูก จึงได้ยกปืนขึ้นยิงมัน ปัง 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 แต่ถ้าว่าปืนนั้นทำอะไรผีกระหังไม่ได้สักนิดเดียว ไอ้ผีกระหัง พอมันเห็นเหมือนกำลังทำร้ายมัน มันจึงเปลี่ยนเป้าหมายเพื่อที่จะกินคนแทนวัว ส่วนเหมือนพอรู้ว่าปืนธรรมดาไม่สามารถทำอะไรมันได้ จึงได้หันหลังวิ่งกลับเข้าหมู่บ้านเพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน กระหังไม่รอช้าจึงได้ลอยตามเหมืองมาแบบติดๆ ส่วนเหมือนวิ่งแบบเอาเป็นเอาตาย โดยไม่คิดอะไร นอกจากไปให้ถึงหมู่บ้านและขอความช่วยเหลือจากผู้คน วิ่งไปก็ร้องไป ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ผีกระหังกำลังตามผมมา ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ กระหังมันลอยฉก เอากระด้งของมันฟาดเข้าไปที่ลำตัวของเหมือน จึงทำให้เหมือนล้มตัวลงกลิ้งไปตามคันแทนา พอลุกขึ้นได้ ก็วิ่งต่อไปอีก วิ่งมาได้สักพักก็มีเสียงร้องออกมา ไอ้เหมือน เอ้ย มาทางนี้ ไอ้เหมือนเอ้ย มาทางนี้แล้ว ซึ่งนั่นก็เป็นเสียงของลุงจอม ลุงจอมท่านเป็นคนชอบสันโดษ จึงได้ออกมาปลูกบ้านห่างจากหมู่บ้านนิดหนึ่ง และลุงจอมคนนี้ท่านได้ไปเรียนวิชาอาคมมาจากฝั่งเขมร ไม่ว่าจะเป็นวิชาปราบผี อยู่ยงคงกระพัน เสน่ห์ยาแฝด ท่านก็พอตัว และเป็นที่เคารพนับถือของชาวหมู่บ้านด้วย พอเหมือนรู้ว่าลุงจอมเรียก จึงได้วิ่งไปตามหาลุงจอม ส่วนผีกระหังที่ตามมาติดๆ ไอ้จอม ถ้ามึงยังไม่อยากตาย มึงอย่าขวางทางกู ไม่งั้นกูกับมึงเป็นศัตรูกัน ลุงจอม ไอ้เข้ม กูเห็นมึงเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับกู มึงหยุดสร้างเวรสร้างกรรมเถอะ กรรมเวรมันจะตามมึงไปทุกภพทุกชาตินะ กระหังเข้มไม่สนใจคำตักเตือนของลุงจอม จึงได้กระโดดเข้าใส่ทั้งสอง แบบหวังจะฉีกเนื้อกินเป็นชิ้นๆ ลุงจอมท่านได้หยิบข้าวสารเสกเฟี้ยงใส่มัน กระหังเข้ม ที่มันเป็นกระหังอยู่ทุกวันนี้เพราะว่ามันผิดครูที่ไปเรียนวิชาอาคมมาจากฝั่งเขมร และก็ผิดครูจึงได้กลายเป็นกระหัง ซึ่งต่างจากกระหังทั่วๆไป ที่มีวิชาอาคมเข้มแข็งเหมือนกัน ข้าวสารเสกของลุงจอม ถึงจะทำร้ายผีร้ายต่างๆได้ แต่ก็ทำร้ายกระหังเข้มไม่ได้มากเท่าไหร่นัก กระหังเข้ม ข้าวสารเสก มึงมีน้ำยาแค่นี้เหรอ มันได้กระโจมเข้าใส่ลุงจอมและไอ้เหมือน ใช้กระด้งของมันฟาดทั้งสองกระเด็นไปคนละทาง ไอ้เหมือน ลุงจอมเป็นอะไรไหมครับ ลุงจอม ไอ้กระหังตัวนี้มันเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับข้า มันได้ไปร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากฝั่งเขมรกับข้า มันทำผิดครูและก็ได้กลายเป็นกระหัง มันถึงได้กล้าแกร่งขนาดนี้ ไม่ต้องกลัว ข้ามีวิชาพญาครุฑจำแลง เป็นวิชาปราบพวกทูตผีปีศาจอยู่แล้ว พูดจบ ลุงจอมก็ได้รวบรวมสมาธิตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม บริกรรมคาถา โอมนะโมวิโลโคนะคะพุทธา บริกรรมเสร็จก็ได้มีพญาครุฑพุ่งลงมาจากท้องฟ้า ไอ้เหมือน มันได้เหลือบตาไปเห็นพญาครุฑ ตัวใหญ่สีแดงมีปากยื่นออกมา มีปีกเป็นเหมือนนก ส่วนเท้ามีกรงเล็บอันแหลมคม ดวงตาออกแสงแวววาวน่าเกรงขาม พุ่งเข้าใส่กระหัง กระหังได้กระเด็นออกไปแบบไม่เป็นท่า และก็ได้โดนกรงเล็บของพญาครุฑอีกด้วย พอรู้ว่าสู้ลุงจอมไม่ได้ มันจึงได้ร้องตะโกนออกมาว่า ไอ้จอม สักวันกูจะมาเอาคืนมึง มึงเตรียมตัวให้ดีเถอะ พอมันพูดจบ ไอ้กระหังก็รีบหลบหนีทันที โดยเกรงกลัวพญาครุฑนั่นเอง ส่วนไอ้เหมือนกับลุงจอม ขอบคุณลุงมากครับ ถ้าไม่มีลุงวันนี้ผมต้องเป็นอาหารกับไอ้กระหังแน่ๆเลย ลุงจอมไม่เป็นไร และเอ็งไปทำอะไรถึงเจอมันล่ะ เหมือน ผมไปส่องหนูครับ ลุง ไปเจอมันกำลังกินวัวชาวบ้านอยู่ที่คอกวัว หัวไร่ทุ่งนาครับผม ลุงเหมือนจึงเล่าประวัติของกระหังเข้มให้ฟัง และก็ให้ระมัดระวังไว้ว่าไอ้เข้มมันเป็นผีกระหังไปแล้ว มันกินทั้งคนทั้งสัตว์ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ต่อๆมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ